สวัสดีครับพี่น้องและก็สวัสดีไปยังน้าๆนักตกปลาทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปนี้ สำหรับมื้อนี้ผมพาพี่พาน้องมาตกปลาอยู่คลองเปรมนะครับ แต่จุดที่เขา มาลงมื้อนี้นี่ เขามาลงฝั่งนี่ครับฝั่งประตูระบายน้ำบางปะอินครับผม มื้อนี้เขาลองมาลงแต่เช้าลองเบิ่งครับก็ตอนนี้ก็ประมาณสักเวลาแปดโมงครึ่งครับผม แต่มื้อนี้ก็ลองมาลงแต่เช้าลองเบิ่งครับเพื่อสิหมานท่าหน้าครับผม ก็เดี๋ยวสิให้พี่ให้น้องไปเบิ่งสภาพหมายของเฮามื้อนี้กันก่อนครับผม ว่าสภาพหมายของเฮาเป็นได้ไหนเดี๋ยวไปชมสภาพหมายกันเลยครับ นี่ครับพี่น้องสภาพหมายของเฮามื้อนี้ นี่ครับข้างหน้าสิเป็น ป่าผักบุ้งครับผมนะ ส่วนเฮากับสิลงเวทอยู่นี่ครับผมนะ ที่เห็นไกลๆนะคือ ประตูระบายน้ำฝั่งบางปะอินครับผมนี่แหละครับจุดที่เฮาสิลง ก็ไม้ก็ประมาณนี้ครับผมตอนนี้ผมเตรียมเบ็ดเตรียมอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วกะ เดี๋ยวเราไปเริ่มลงเบ็ดส่วนแรกกันเลยครับผม ตอนนี้เราก็ลงเบ็ดส่วนแรกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผมก็มาตามรุ่นตามเชียร์กันครับ ว่าเมื่อนี้เขาจะมีผลงานมาฝากพี่ฝากน้องหรือเปล่าไปลุ้นกันเลยครับผม โอ้ยตัวน้อยเดียว โอ้ กำลังลงเมื่อกี้พี่น้องแต้มแรกมาแล้วครับผมปลากระมังโอ้ตัวน้อยเดียวกินอย่างแห้งจนหัวปัก เอาหมานหมานครับผมแต้มแรกมาแล้วไม่ต้องรอนานครับผมสุดยอด โอ้สงสัยปลาจะหิวเนาะ แต้มสองพี่น้องตามมาติดๆเลยครับผมกำลังลงเมื่อกี้นี่สองแต้มติดเลยโอ้ ปลากระมังตัวนั้นยังไม่ได้ปลดออกจากเบ็ดอยู่ครับแต้มสองมาแล้วโอ้มันมันครับผมวันนี้
ประจำวันพุธที่ สิบสาม เดือนกันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยทางเทศบาลตำบลบางกระสั้น มีข่าวแจ้งประชาสัมพันธ์ ศูนย์สองห้า สอง ศูนย์ ศูนย์ ต่อหนึ่งหกและหนึ่งแปด ประชาสัมพันธ์เรื่องที่สอง ประชาสัมพันธ์กลุ่มมิจฉาชีพแอบอ้างเรื่องการเรียกเก็บเงินค่าภาษี โดยมีกลุ่มมิจฉาชีพได้แอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ของเทศบาลตำบลบางกระสั้นเรียกเก็บเงินค่าภาษี โดยพูดจาหว่านล้อมให้มีการชำระภาษี และมีพฤติการสำรวจข้อมูลการใช้ประโยชน์ในพื้นที่ประกอบกิจการ โดยอาศัยช่วงเวลา
แต้มสามพี่น้องปลาตะโกกเว้น กำลังเก็บป่าอยู่เมื่อกี้เอาเก็บไว้ก่อนครับผมแต้มสาม
ที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง
แต้มสี่ครับพี่น้องยังเป็นปลากระมังไส้ หัวใหญ่ปานใดครับผมเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนครับผม มาลุ้นกันว่าจะมีไส้ดีๆงามๆมากินเป็นทองบ่ครับมัน ลุ้นกันต่อครับ ปลากระมังมาอีกแต้มครับพี่น้องแต้มนี้ใส่งามๆอยู่ครับผม สุดยอด ปลาตะเพียนมาอีกแต้มครับพี่น้องใส่ปิ้งเกลือครับผม ดูกันต่อครับ โอ้ ปลากระมังแต้มนี่ใส่งามๆเลยครับพี่น้องโอ้ใส่นี่ใครอยู่ครับผมสุดยอดใส่นี่ ทอดกรอบครับผม แบบนี้กับปลากระมังอีกครับผมเต็มงามอยู่ครับผมพี่น้อง เยอะ ปลาอย่างพี่น้อง โอ้ยเสียงไหลพี่น้องโอ้ยดึงหัวปักเลยเมื่อกี้เลยครับผมแห้งแหมซับรุดไปจ้อยพี่น้องเอ้ยเสียไหลครับ จักเป็นป่าอย่างโอ้ยเซ็งเซ็งเซ็ง ถึงว่าพี่น้องเอ้ยมันรุดเมื่อกี้นี่ นี่ ตะของ่างเลยครับพี่น้องโอ้ยเซ็งไหล ตะของ่างรุดไปจ้อยโอ้ยเสียดายครับพี่น้องเอ้ย ไปยังไปยัง โอ้โห กำลังตัวใหญ่แท้ โอ้ย โอ้ยสุดยอดพี่น้อง ปลากระมังตัวนี้ตัวบางใหญ่เออไซส์นี่สุดยอดเลยครับ งาม มันมันครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาเก้าโมงครึ่งครับพี่น้องเมื่อกี้ไปปรึกษากับพานน้อยหน่งแล้วว่า ผลงานอยู่หมายนี่มันบ่ค่อยตื่นเต้นบ่ค่อยประทับใจปานใดครับ <laughs> ก็เลย ปรึกษากันว่า สิย้ายข้ามฝั่งครับผม ข้าม เนี่ยครับข้ามถนนที่ว่าเขาสิเลี้ยวขวาไปบางปะอินเนี่ยครับเขาสิข้ามไปลงฝั่งนั้นลองเบิ่งครับ เพราะว่ามันยังเศร้าอยู่เผื่อว่าน้ำมันยังบ่ลดปานใดครับ สิลองข้ามไปตกฝั่งนั้นลองเบิ่งเผื่อมันสิมีไส้ดีๆงามๆให้มันได้เล่าใจกว่านี้นะครับผม เดี๋ยวผมก็ขออนุญาตเก็บของก่อนครับผม เดี๋ยวก็เฮาไปเจอกันที่หมายใหม่เลยครับผม เดี๋ยวไปลุ้นกันหมายใหม่ต่อครับหมายนี้บ่ประทับใจเดี๋ยวไปลุ้นกันหมายใหม่เลยครับผมตอนนี้เขาย้ายมาหมายใหม่แล้วครับพี่น้องก็ข้ามฟากมาฝั่งนี้แล้วครับนี่แต่ว่าเหยื่อเขาหมดเดี๋ยวเขาสิมา ผสมเหยื่อใหม่ก่อนครับ สำหรับสูตรเหยื่อที่เขาสิใส่ก็สิเป็นสูตรเดียวกันครับของระพีพัฒน์ครับผมไอ้ส่วนแรกที่เขาสิใส่ก็คือเป็นลำระเบิดครับผม นี่ก็สิใส่ทั้งถุงนะครับ เพราะมัน มาครับพันน้อยหนุ่มครับผมก็ ใส่สูตรเดียวกันเลยครับผม ผสมเพื่อเลยครับ ใส่หมดเลยครับ ส่วนที่สองก็ เป็นปังมะขวิดกับ ผงไผ่เขียวผมใส่ผงไผ่เขียวนะ นะครับปังมะขวิดอันนี้ใส่ไปไหนแล้วครับผม เรียกว่าใส่หมูหมดหรอก กะเอาครับผมใส่ พอประมาณ นะครับ ก็ ใส่ไปผมหมดถุงนะครับ กะกะเอาครับผม อันนี้ก็จะเป็น นะครับ เป็นปังไผ่เขียวครับผม ใส่ปีกครับผม กะกะเอาครับผม ใส่ไปเลย อ่านี่เป็นปังขาวครับผมตัวที่สี่ อ้าว พอครับผม กะเอาอันนี้ถุงยี่สิบบาทใส่ไปหน่อยหนึ่งครับผม ที่เหลือก็คลุกเข้าให้เข้ากันครับผมแล้วก็ ผสมน้ำหน้าหมายตกเลยครับผม นี่ครับพี่น้อง ก็คลุกเข้าให้เข้ากันประมาณนี้ครับผมที่เหลือก็ ผสม น้ำตกได้เลยครับผมอ่าเดี๋ยวเขา ไปเจอกันอีกที่อยู่ หน้าหมายเลยครับผม นี่ครับพี่น้องสภาพ หมายใหม่ของเฮาวันนี้ครับผมนี่ครับ นี่จุดที่เฮาลงเบ็ดกันอยู่นี่ครับ อันนี้ก็เป็นประตูระบายน้ำครับผม นี่ครับสภาพหมายเฮาก็ประมาณนี้ อันนั้นก็เป็นนะครับ สะพาน ข้ามคลองเนี่ยสิไปทั้งบางปะอินนะครับท่านั้นนะ ก็คือเฮาเลาะคลองเปรมมา กับผมมีพานโหน่งก็ตกอยู่ใต้สะพานนะครับ ส่วนผมมากลางร่มอยู่กลางเดินนี้นะครับ นะครับจุดที่เฮาลงกับสภาพไม้เฮากับประมาณนี้ครับผม ตอนนี้เขาก็ย้ายมาหมายใหม่แล้วก็ลงเบ็ดชุดแรกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผมก็มาตามรุ่นตามเชียร์กันครับ ว่าหมายใหม่ของเฮามื้อนี้สิมีผลงานเพิ่มเติมหรือเปล่าไปลุ้นกันเลยครับผม โอ้กำลังลงเมื่อกี้ครับพี่น้องแต้มแรกของเขาเป็นปลาตะโกกน้อยครับผมโอ้ก็ถือว่าเอาเรื่องครับผมลุ้นกันต่อครับ ตะโกกตะโกกนะ โอ้ โอ้ ง่ายมาฝั่งนี้ได้ใส่งามๆอยู่ครับพี่น้องเออใส่นี่ใครเนี่ยแม่พอได้ตื่นเต้นอยู่ ลากกันเป็นหัวปักเลยครับเอาลุยกันต่อครับผมสุดยอด โอ้ ก็พอได้ทอดอยู่พี่น้องเอ้ยโอ้ปลาตัวเดียวกินทั้งหมู่บ้าน <laughs> เสียงไหลครับพี่น้องตอนนี้ฝนตกลิ้นเลยเดี๋ยวนี้ <laughs> กำลังลงไปได้แป๊บเดียว โอ้เสียงไหลพี่น้องเอ้ยฝนตกลิ้นจ้อย โอ้ยสิต้องแห้งวะเนาะครับผมโอ้ย เป็นไหนๆเนาะมื้อนี้เอ้าเอ้า ลุ้นกันต่อครับผมก่อนฝนสิตก อยู่แล้ว ปลาตะโกกเนาะ แต้มสี่พี่น้องปลาตะโกกที่ทั้งหางที่ทั้งปากเลยครับผมโอ้โห สุดยอดครับผม ปลากดหรือปลาขยงโมโหนี่พี่น้องโอ้ถึงว่าดึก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 สายย่อนอยู่ครับโอ้เต็มห้าครับผม เยอะ ปกแว่นพี่น้องมาอีกแต้มครับผมแอบติดสายย่อนอยู่ดึงไปไม่ไหวแล้วครับหมดแหง นึกว่าปลาใหญ่ครับพี่น้องวัดเต็มที่เลยเมื่อกี้นี้ เยี่ยมมาพักใหญ่แล้วครับผม เอาเอาเรื่องกันต่อครับผม สำหรับมื้อนี้ผมก็คงสิจบไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับเนาะเพราะว่า หลังจากที่น้ำลดลงเยอะนี่ป่าบ่เอาเลยครับเงียบกริบเลย ก็สำหรับผลงานมื้อนี้ก็ สองหมายเนาะมื้อนี้ครับผมก็ประมาณปานนี้ครับ แต่ละหมายก็ถือว่ารอดเหี้ยวนะครับเนาะ ส่วนเหยื่อที่เขาใส่ทั้งสองหมายก็เป็นสูตรเดียวกันที่ผมผสมให้เบิ่งนั่นแหละครับ ก็คือก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ เพื่อนหน้าท่านใดเนาะ อยากเอาสูตรนี้ไปลองเบิ่งครับผม ก็เอาไปลองเทสลองตกเบิ่งได้ครับผมก็ปลาก็กินอยู่ครับ บางที่มันก็อาจจะขึ้นขึ้นอยู่กับวันกับน้ำกับอย่างเนาะครับเนาะหลายๆอย่าง มันอาจจะบอกกินจัดทุกวันออกปลาก็ได้ สำหรับมื้อนี้ก็ สองหมายก็ถือว่ารอดแห้วครับผมก็พอมีแต้มมีผลงานมาฝากพี่ฝากน้องอยู่ครับผมก็เดี๋ยวมื้อนี้เราไปชมผลงานหมายที่สองกันครับ ว่ามีความหมายมาฝากพี่ฝากน้องขนาดไหนเดี๋ยวไปชมผลงานกันเลยครับผม เดี๋ยวมาชมผลงานหมายแรกของเรากันก่อนครับพี่น้อง มาได้จากแต้ม นี่ครับพี่น้อง ผลงานหมายแรกของเราก็ประมาณนี้ครับผมก็ได้หลายตัวอยู่ครับชั่วโมงเดียวเนาะ ก็เดี๋ยวตัวน้อยๆผมจะปล่อยครับผมเช้าจะใส่งามๆไปครับผมผลงานหมายแรกของเราก็ประมาณนี้ครับผม นี่ครับพี่น้อง ผลงานหมายที่สองของเฮามื้อนี้ก็ ประมาณนี้ครับผม ก็บ่แห้วเนาะครับ แต่ก็ประมาณไปใด ก็ถือว่ามีผลงานมาฝากพี่ฝากน้องครับผม กับผลงานเฮากับประมาณนี้ครับสำหรับมื้อนี้ผมก็คงสิลาพี่ลาน้องไว้แต่เพียงแค่นี้เนาะครับเนาะถ้าหน้าๆท่านไหนชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ผมโจ้คนทำมาหากินเด้อครับเด้อเดี๋ยวเฮาค่อยเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผม ส่วนจะเป็นที่ใดหรือหมายไหนก็รอติดตามรับชมกันต่อไปสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ